สวัสดีค่ะผู้ชมที่น่ารัก มีคำถามถามมาว่า หลังจากเป็ดทับแล้วกี่วันไข่ใช่ไหมคะ ก็นี่เลยค่ะ ประมาณ 2-3 วันก็ไข่แล้วค่ะ แล้วก็ได้กี่ฟองนะคะ แต่ละตัวจะได้ไม่เท่ากันนะคะ เป็ดแต่ละตัวจะให้ไข่ไม่เท่ากันนะคะ สำหรับตัวนี้นะคะ พามาดู แม่พามานับดูนะคะ ลองนับช่วยกันค่ะว่าได้กี่ฟองนะคะ 22ใช่ไหมแม่แอลนับถูกไหม 2 4 6 8 10 22 ฟองนะคะ สำหรับเป็ดตัวนี้ก็ได้22ฟองนะคะ22ฟองนี้ก็ใช้เวลา22วันในการไข่นะคะ ไข่ทุกวันทุกวันเนาะ แล้วเขาก็จะมากก ไข่ครบแล้วเขาก็จะมากกนะคะ ให้ความอบอุ่นกับไข่ ทำไมต้องเอาฟองนี้ขึ้นมาตั้งนะไม่เข้าใจเหมือนกัน เอาขึ้นมาจากตรงนั้นนะ ตรงหลุมนั่น เขาก็จัดเรียงของเขานะคะ เห็นไหมคะ เขาจัดเรียง จะมีไข่ที่เสียนะ ที่แม่แอลเห็นตอนนี้นี่ 1 2 3 เพราะมันเป็นสีดำอ่ะ 3 ฟองนะคะ ซึ่ง22ฟองนี้ไม่ได้หมายความว่าเราจะได้ลูกเป็ด22ตัวนะ บางไข่บางฟองก็ไม่ได้มีเชื้อก็จะเน่าไปเห็นไหม เน่าไปแล้ว
Oh no!
ก็จะใช้เวลากกอีกต่อจากการไข่ก็ประมาณ35วันนะ นี่ แม่สีดำ แม่ท่าพระนะคะ
Okay.
ก็จะส่วนมากก็จะอยู่ประมาณ10 18 15 18 15 16 17 18ตัวนะคะ แต่แม่เคยมีสูงสุดก็เกือบ20ตัวนะ ประมาณ20ตัวอยู่นะ แต่ว่าไม่บ่อยนะคะ นานๆถึงจะได้เต็มที่เนาะ แต่ว่าตัวนี้ก็ยังไม่รู้ก็มาลุ้นกัน น่าจะเสียแล้ว4ฟองนะ ที่ดำๆนะ ที่เราเห็นเป็นสีดำค้ำๆอ่ะ นั่นน่ะ ฟอง นี่ค่ะเดี๋ยว เมื่อกี้เขาออกไปกินน้ำเนาะ เดี๋ยวเขาก็จะกลับมากกนะ ก็เป็นห่วงไข่อยู่เห็นไหม พอเห็นแม่เอามาก็รีบกลับมาเลย โอเคค่ะ ก็มา แชร์ประสบการณ์เนาะ สำหรับท่านไหนที่สอบถามมานะคะ ก็จะมีบอดี้การ์ดนะคะ นี่บอดี้การ์ด นี่ดู นี่รู้สุรุ เขาชื่อซอโร่นะคะ ซอโร่ ซอโร่
Wow.
อันนี้ก็เป็นแม่เป็ด เป็นแม่เป็ด ท่าพระนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตาม ขอบคุณที่ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้นะคะ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ